ต้องบอกว่าผู้ป่วยที่เป็นอัมพฤกษ์นะคะ เตรียมเฮกันได้เลย เพราะว่าเราพบกับนวัตกรรมใหม่นะคะ ที่จะทำให้อาการของคุณดีขึ้นได้นะคะ และวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรตินะคะ จากอาจารย์สถาพรชุติมาสกุลค่ะ
ตัวเองเนี่ยมีภาวะเสี่ยง
อืม
เนื่องจากว่าหัวใจเต้นผิดปกติ
ค่ะ
หัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยมันจะเกิดลิ่มเลือดที่จะไปอุดตันในหลอดเลือดนะครับ ถ้าอุดตันที่หัวใจเราก็จะเป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน
ค่ะ อืม
หรือเรียกหัวใจล้มเหลว ถ้าอุดตันที่สมองเราก็จะเป็นเส้นเลือดอุดตันในสมองเป็นอัมพฤกษ์ได้
ค่ะ
เราทำงานวิจัยหลายหลายหลายผลิตภัณฑ์เป็นเป็นพันๆก็
ค่ะ
ค่ะ
เลยถูกตำหนิว่าทำไมไม่วิจัยรักษาตัวเอง
ค่ะ
นี่คือที่มาที่ไป
อืม
ก็เลยมานั่งค้นคว้าว่า ถ้าเราแก้ปัญหาที่ระบบเลือดได้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
จะช่วยเรื่องโรคเราได้เกือบหลายสิบโรคนะครับ
อ่า
มันทำให้แบบเลือดไหลเวียนดีอย่างนี้ด้วย
ถูกต้องครับแล้วก็
ค่ะ
สำคัญที่สุดคือเอ่อทำยังไงก็ได้ให้มีตัวยาสลายลิ่มเลือดที่มาจากสมุนไพร
อ่าฮะ
ซึ่งมันจะไม่มีอันตราย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ส่งผลกับตับ
ถูกต้องครับ ไม่ตรงกับตับแล้วก็บำรุงตับเราได้ด้วย
อ่
อ๋อบำรุงด้ว
ค่ะ
าและ
ย
ใช่ครับในชั้น
เราก็กำลังพูดถึงตัวรามายนะนี่อยู่เนาะ
ถูกต้องครับ เพราะเราไม่รู้ว่าร่างกายเราอะแต่ละวันเนี่ยความสมดุลมันเปลี่ยนเมื่อไหร่ยังไม่รู้
อืมอย่ารอให้แบบเซลล์เสื่อมไปก่อน
ค่ะ
ถูกต้องครับบางทีเรานั่งนั่งอยู่อย่างเงี้ยบางคนนั่งนั่งอยู่เนี่ยหัวใจวายเฉียบพลัน
ค่ะ
ใช
พอเลือดมัน่เปลี่ยนสมดุลเมื่อไหร่มันเปลี่ยนช่วงวินาทีเดียว
แล้วเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนาะอายุแบบไม่เท่าไหร่เองอะเสียชี่วิตเพราะว่าโรคหัวใจหรือว่า
ค่ะ ใช
วายเฉียบพลันครับหัวใจวายเฉียบพลัน
หัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
มันเกิดจากเลือดมันเกิดความข้นขึ้นมาแล้วอุดตันตรงบริเวณหัวใจพอดี
อาจารย์ค่ะ และเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยมีคนไข้ที่เขาเคยเป็นหัวหน้าครอบครัวมาก่อน
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดตีบ
ครับ
จนกลายว่าเป็นอัมพฤกษ์แล้วก็กลายมาเป็นภาระของครอบครัวไป
ครับ
ยังไงบ้างก่อนหน้านี้มีอาการอะไรบ้างคะ
คือตอนนั้นที่เป็นระยะแรกๆนี่ขับรถไปสุพรรณนี่ คือเวลาขาซ้ายนี่เหยียบคลัตช์นี่ยังจะเป๋เลยฮะ
ค่ะ
จะสั่นเลยครับ
สั่นเลย
ครับ แล้วพอดีแฟนเขารู้จักกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์เขาก็เลยแนะนำ
อ่า ค่ะ
ให้ใช้ตัวยานี่
ค่ะ
รักษาดูครับ
แล้วทานรามายนะมานานหรือยังคะพี่สุพจน์
คือที่เป็นใหม่ๆเนี่ยนั่นคือติดต่อกันทั้งปีฮะ
อ๋อเรียกได้ว่าก็ทานมาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปี
ใช่ครับ
นะคะ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกาย
ก็โอเคครับ
ดีขึ้น ยังกล้ามเนื้อ
ดีมากเลยฮะ
ดีมากเลยใช่ไหมคะสามารถทำงานได้เป็นปกติแล้ว
ครับ ครับ คือคนที่เป็นแล้วนี่ต้องอดทนแล้วก็พยายามพักฟื้นตัวเองฮะต้องใช้เวลาหน่อยอะไรเงี้ย อย่ารีบร้อน
ค่ะ
ต้องตั้งใจรักษาตัวเองให้มากที่สุดนะฮะ
นะคะวันนี้ที่บ้านใครที่มีผู้ใหญ่อยู่นะคะ หรือว่าป่วยอาการใกล้เคียงกับที่เราพูดกันมาตลอดรายการ หรือว่าใครที่เป็นผู้ป่วยอยู่เอง อย่ารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกปัญหามีทางออกให้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งทางออกที่ดีกับคุณนะคะ